สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาประมาณ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ น นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับ ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อปี หกสี่หกห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายพิพิธภัณฑ์พระธาตุหลวงนะครับ อ่าตอน ก็จะเปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ค่าผ่านประตูนี่ก็ คนลาว ห้าพัน นะครับ คนต่างประเทศ อ่า
เออนั่นแหละบรรทุกที่อีกคนบอกว่าเอาสามสิบนี่
สามหมื่นนะครับ
มาถึงของจริง
ไม่รู้ว่าจ่ายตรงไหนนะครับไอ้ค่าผ่านประตูนี้ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ค่าผ่านประตูจ่ายตรงนี้นะครับ คนลาว ห้าพัน ต่างประเทศ สามหมื่น
สามหมื่นครับ
ครับผม โอเค คนลาว ห้าพัน กีบนะครับ ส่วน คนต่างประเทศก็ สามหมื่น กีบนะครับ สามหมื่น กีบก็คือ สี่สิบห้า บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพา เดินชมรอบๆนะครับ รอบๆองค์พระธาตุนะครับ เก็บตังเงินทอนก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมลืมของไว้นะครับ ไม่รู้ว่า ก็เลยไป หาที่จอดรถนะครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นพี่ที่มาด้วยกัน ไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับ ขององค์พระธาตุ ตรงนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นนะครับ บ่ายแก่ๆนะครับ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ น นะครับ จะสี่โมงเย็นนะครับ เปิดถึงห้าโมงเย็นนะครับ พระธาตุหลวง
ลองลองตัดภาพไป โอเคสวย
เป็นองค์พระธาตุหลวงนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับสำหรับที่ พระธาตุหลวงนะครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้ง ฝรั่งนะครับ แล้วก็เป็นคนจีนนะครับ ที่ฟังสำเนียงเอานะครับ นี่น่าจะเป็นที่คนจีนนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ แต่คนก็มาเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับ ผมจะพาเดินดูหนึ่งรอบนะครับ องค์พระธาตุสวยมากนะครับ สีทองเหลืองอร่ามนะครับ สำหรับใครมาเที่ยว เวียงจันทร์ก็ ส่วนใหญ่ก็ต้องมา ที่พระธาตุหลวงนะครับอันดับแรก วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ผมนึกว่าคนจะไม่เยอะนะครับ เดาๆว่าอย่างนั้นนะครับ แต่คนก็เข้ามาชมเยอะนะครับ จริงๆถ้ามาชมก็น่าจะมา ช่วงเช้าน่าจะดีสุดนะครับ แปดโมงเช้า ว่าเปิด แปดโมงเช้านะครับ ตรงนี้เป็นมุม ที่สวยนะครับเพราะว่า แดดส่องตรงองค์พระธาตุพอดีนะครับ ตรงนี้จะได้มุมค่อนข้างจะสวย เดี๋ยวเราจะวนมาถ่ายภาพนิ่งตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เราจะถ่าย เดินรอบก่อนนะ
ไม่ใช่จ้ะ
นี้ แดดร้อนนิดนึงนะครับแดดจ้าเลยแหละ อันนี้จะเป็น คำไหว้นะครับ องค์พระธาตุนะครับ ฝั่งนี้จะ เดินสบายหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ร้อนนะครับ อีกเดินไปอีกสองฝั่งนั้นจะร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่าย รอบองค์พระธาตุนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปหยุดถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็องค์สวยงามนะครับสำหรับพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับ สีทองเหลืองอร่าม ด้านในน่าจะไม่เปิดให้เข้าชมนะครับ คิดว่าน่าจะได้แค่ เดินรอบๆองค์พระธาตุนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ พอเดินครบหนึ่งรอบนะครับ เจอ รุ่นพี่แล้วแหละ เดี๋ยวเดินตามกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ